เพื่อนกูอยากได้ตังค์มันยังเหลืออยู่เลยเพื่อน
เพื่อนเก็บเพื่อนเก็บเร็ว
เก็บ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 
แทงให้แทง
ไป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 อีกอันอีกอัน
อย่าห่วงเงิน
ไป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 ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
Like a stone, money like a broker.
เฮ้ยเอาไอ้นี่ดิ
เยอะเกิน
หลายรอบแล้วนะมึงอ่ะยืนนิ่งแล้วมึงดิ
มึงอ่ะ
เฮ้ยอย่าตีกันดี
เฮ้ยจะตีกันทำไม
ตีกันทำไมแบ่งกันดีแย่งกันเอาอย่าตีกัน ไอ้เสื้อขาวนี่ใครวะมันดิ
ไอ้ที่ดีดับบิวไอ้
เด็กหลงเหรอเสื้อขาวเด็กหลงเหรอ
ไว้เหรอ
ใคร เฮ้ยมันโยนได้กี่ครั้งอะระเบิดปิงปอง
เออผมไม่รู้นะ
ไม่ใช่กูโยนครั้งเดียวแล้วหมดเลยนะ
กูว่าเคย
เฮ้ยเฮียหมดแล้วมันหมดแล้วเพื่อน หมดไอ้หมดเลย500โอ้ยเฮีย500 บาทกู
เออไปเอารถไอ้อินดีกว่าปะ
ไปไปไป
โอ้ยเฮียโคตรเยอะ
โอ้โหเฮียเป็นฝูงเลย
เฮียโคตรเยอะ
โอ้ยมันเห็นเราหรือเปล่าเฮ้ยมันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นแอบแอบแอบ
แทรกซึมแทรกซึม
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ขโมยได้ปะวะรถ
ได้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 เอาเลยเอาเลยเฮ้ยมันจะมาแล้วมันจะมาแล้วรีบเอารีบเอาไปไปหนีหนีหนี ไปเลยขับเลยขับเลยขับเลยไปเลยไปเลยไปเลย เออมาตีกูตีหาพ่อเอาอ่ะ เออ เฮ้ยเอ้ยเพื่อนตกเพื่อนตกเพื่อนตก ไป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 
เอาเฮ้ยแล้วสวย อันนี้
ได้ปะ
ลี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 ลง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  ไปเอาไอ้เฮียนี่ก่อนไหมเนี่ยเอาไอ้เฮียนี่ก่อนไหมเนี่ย เอาไปก่อนดิเฮ้ยมันคนละโรงเรียนมันคนละโรงเรียนเอามันดิ เฮ้ยอย่าตีกูเพื่อน
เอา
ตีกูทำไมเพื่อนคนละตัวเพื่อน
ขอโทษกูดูผิด
โหมันวิ่งหนีว่ะปล่อยไหมไอ้เฮียวิ่งหนีเกินเฮ้ยเออสวยเพื่อนแม่นจัด เฮ้ยไอ้เฮียนั่นเอาคนเดียวเฮ้ยแบ่งกูด้วยแบ่งแบ่งกูด้วยแบ่งกูด้วย แบ่งกูด้วยดิแบ่งกูด้วยดิ
โอเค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 ขอโทษขอโทษ
โอ้กูได้แต่เหรียญมั้งเนี่ยกูไม่มีแบงค์เลยกูได้แต่เหรียญ
เอากูเอาไปไอแบงค์เดียวแล้วแหละ
ยิงเรียกมันยิงเรียก เฮ้ยลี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 ลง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 
เอาเฮ้ยไอ้นี่ยืนนิ่ง ต้องแบ่งมันไม่ต้องแบ่งมัน
เออไม่ต้องแบ่งไม่ต้องแบ่ง เก็บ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 
เฮ้ยมันมาแล้วนั่นแล้ว
เฮ้ยมันยังไม่รีเพื่อนมันยังไม่รี
เออ
โอ้โหค้อนโคตรแรงเลยเหี้ยหัวกูแตกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไหมเพื่อน กูก็จะตาย
มึงก็หนีไปสิ
หนีไหมหนีไหมขึ้นรถหนีไหม
กูก็วิ่งไง
มึงขับรถ ไม่ได้
ขึ้นรถดิขับรถเฮ้ยมันขโมยรถ
เฮ้ยไม่ได้ขโมยกูขับเพื่อนกูขับ
เพื่อน
ไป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 ปล่อยพวกเหี้ยนี่เอ้ยมันขึ้นตามมันเอ้ยมันโอ้โอ้มันยิงกระจก
ไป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  ไปคือ
เออเอามันเอามัน ไปละไอ้เหี้ย
ไปดูร้านปล้น
เฮ้ยมันรีเพื่อนมันรี
เอา
เจ้าไหม
เอา
เฮ้ยแต่มันมานะ
เร็วรีบไปรีบไป
ไม่รู้อ่ะกูเอาก่อน เฮ้ยมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้วเพื่อน เพื่อนมันมาแล้วเพื่อน
จุกเดี๋ยวจุกเอาเดี๋ยวจุกเอาเดี๋ยวจุกเอา จุกไปแล้วไป
โอ้ยเพื่อนมันเหลือเยอะเลยนะ โอ้ยยังตังค์ไอ้เหี้ย เพื่อนกูอยากได้ตังค์มันยังเหลืออยู่เลยเพื่อน
เพื่อนเก็บเพื่อนเก็บเร็ว cover อยู่แทงให้แทงให้
เก็บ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  ไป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 อีกอันอีกอัน
อย่าห่วงเงิน
ไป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 ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มา
เอ้ยเฮ้ยเฮียมันขึ้นมาด้วยมันขึ้นมาด้วย
เฮ้ยมันขึ้นมา เอายังไงวะไอ้เฮ้ยกูแทงกูจะแทง
เฮ้ยรอดอยู่รอดอยู่ไปเลยไปเลยไปเลย
ขี่เลยขี่เลยขับ
โอ้ยกูขับไม่เป็น
เดี๋ยวเราซื้ออันนี้นะเราสงสัยว่ามันคืออะไรอ่ะ
เออเดี๋ยวนะพี่กูทำไม
ไอ้เหี้ยไฟฉายเอามาทำควยอะไรเนี่ย
<laughs>
ว่าถ่ายเซลฟี่อะไรไอ้เหี้ยกูซื้อทำไมเนี่ย
อุ้ย เฮ้ย
กูไปซื้ออีโบะดีกว่าไหมเนี่ยเฮ้ยกูถ่ายมึงลงเน็ตนะเฮียกู
นี่ไง
เรียบร้อยนะโดนถ่ายคลิปนะอายนะมึงอ่ะ
อุ้ย เลือดกู
โอ้โหไอ้เฮียยืนเป็นเข้าแถวครับโอ้โหเก๊กเกินไอ้เฮียเก๊กเกิน
เฮ้ยมันยืนเก๊กอะมันยืนเก๊กขอมันยืนเก๊กขอพวกมึง
มึงเก๊กกันเกินไปไหมเอากระสุนไปแดกเก๊กกันหรอ
เฮ้ยกูติดอะไร
เก๊กกันหรอเก๊กกันหรอเก๊กกันหรอ เก๊กกันหรอเก๊กกันหรอเก๊กกันหรอ เก๊กกันหรอพวกมึงอ่ะเฮียเก๊กกันหรอ
เก๊กอินแม่งขี้เก๊กเกินอินแม่งขี้เก๊ก
เก๊กกันหรอเก๊กกันหรอ
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่ายืน
เก๊กกันหรอเก๊กกันหรอ
ยิงหน่อยมา
เก๊กกันหรอมึงอ่ะเก๊กกันหรอ
ยืนอุ้ย
มึงยิงกันเองนะเพื่อน
ขอโทษขอโทษเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนกระสุนกูหมดแล้วเพื่อนมันยิงไม่ได้แล้ว
เฮ้ย ใช่หรอ
ไม่รู้อ่ะมันยิงไม่ได้อ่ะ
กูยังเหลืออยู่เพื่อน
มันกดยิงไม่ได้แล้วอ่ะ
ไอ้นั่นแม่งใครวะน่ะ
เพื่อนตีไปตีไปกูเซลฟี่ให้อยู่ตีไปเลย
ไอ้เพื่อนเพื่อน
ตายตายเพื่อนเราตายแน่เราตายแน่
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด สู้จนตัวตายสู้จนตัวตาย
โอ้กูตาย